โมเมนต์หวานอาเล็กโบ ดูจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนั้นเนี่ยสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มหล่ออาเล็กธีรเดชกับนางเอกสาวสวยสุดฮอตโบเมลดา ที่ก่อนหน้านี้ฝ่ายชายประกาศชัดเจนว่ากำลังคุยอยู่กับฝ่ายหญิงจริงๆ หลังจากที่มีหลายๆคนสงสัยก็ยื่นอกรับแบบแมนๆเพราะไม่มีอะไรต้องมาปิดบังกันแล้ว ในขณะเดียวกันอาเล็กได้เจอพี่ๆนักข่าวสัมภาษณ์เจ้าตัวก็หลุดปากเรียกโบว่าแฟนทำเอาหลายๆคนฟินกันหนักมาก เพราะว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันสุดๆล่าสุดอาเล็กและโบได้มีโมเมนต์หวานๆออกมาได้ฟินกันอีกแล้วล่ะค่ะเมื่อทั้งคู่พากันไปร่วมแสดงความยินดีกับลูกพี่ลูกน้องของโบ ในวันรับปริญญาที่มหาวิทยาลัยรังสิตเรียกได้ว่างานนี้โชว์หวานกันกระจายเลยทีเดียว น้ำตาเรียกพี่กลางงานรับปริญญาอาเล็กส่งสายตาหวานมองโบ แบบตาไม่กระพริบกันเลยละค่ะ คงจะคลั่งรักหนักมาก ดูแล้วอาเล็กหลงโบไม่ไหวเลยละค่ะ แบบว่าอยากให้อยู่ในสายตาของตัวเองตลอดเวลาอะไรอย่างนั้นเลยทีเดียวทำเอาคนโสดอิจฉาสุดๆเลยละค่ะ